บ่าวที่สวัสดีพี่น้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางรัฐบาลไทยในสมาชิกประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกเจ็ด นะครับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับผมเนาะอ่ะก่อนอื่นบ่าวที่ขอสวัสดีนะครับแม่แม่สมาชิก เอฟ ซี ขาประจำขอสวัสดีนะครับพี่พี่สมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามมายินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทางรัฐบาลไทยในมาชิกนะครับก็มาเจอกับผมอีกแล้วสำหรับโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาเน้นมาฟาดให้สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยว่าจะเน้นตัวไหนฟาดตัวไหนสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยแล้วก็จะให้ชมสถิติผมด้วยว่าเป็นอย่างไรจะตามหรือไม่ตามเนาะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้ในมาชิกนะครับผมเนาะอ่ะนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งๆกดการแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆฮิมาชิจะได้ไม่พลาดแนวทางจากบ่าวทีเต็มที่เหมือนเดิมนะเต็มที่ทุกครั้งเต็มที่ทุกๆแนวทางในมาชิกแนวทางไหนเดินดีเดินต่อแนวทางไหนเดินไม่ดีปรับแต่งแก้ไขไม่นิ่งนอนใจแต่อย่างใดทุกๆแนวทางและก็ทุกๆช่องทางนะครับก็ขอบคุณที่มาชิกไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมเนาะนะครับสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยในมาชิกนะครับไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเนาะนะครับอ่ะนะครับผมลงคลิปไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยและสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปโค้งสุดท้ายให้สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเดี๋ยวผมจะลง นะครับสรุปโค้งสุดท้ายแล้วก็จะมีเม็ดเดียวรัฐบาลไทยด้วยถ้าเป็นเม็ดเดียวพี่มาชิกสามารถทักเข้าไปชมในห้องเรียนได้เลยนะครับเนาะนะครับผมส่งในห้องเรียนนะสำหรับเม็ดเดียวรัฐบาลไทยนี่ก็มั่นใจทุกครั้งทุกๆแนวทางที่นำมาเสนอให้มาชิกได้พิจารณากันนะครับผมเนาะนะครับอ่ะนะครับ มาดูเลยในมาชิกนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยผมนะอันนี้คือในรอบที่อ่านี่แหละนะครับเนาะที่จะถึงนี่แหละนะมาชิกวันที่สิบหกนี่แหละเนาะนะครับอ่า เดือนหนึ่งนะครับเดือนสิบเอ็ดพฤศจิกายนหกเจ็ดนี่แหละนะครับ อ่าผมให้สามกับเจ็ด เจ็ดกับสามเนี่ยมาชิกนะครับสำหรับรัฐบาลไทยงวดนี้เนาะชอบไหมนะครับในชุดเจาะก็จะมีนะครับ สามแปด สามเก้า สามศูนย์นะเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองแล้วก็เจ็ดสี่ผมเน้นให้สามเก้านะนะผมเน้นให้สามเก้ากับเจ็ดสี่นะมาชิกนะครับชุดตัวนี้นี่ต้องระวังตีลังกาด้วยนะระวังหกกับเก้าด้วยนะมาชิกนะครับอ่ะให้ระวังเบิ้ลไว้ไหมนะครับอ่ะระวังเบิ้ลไว้หน่อยนะนะครับ อ่ะนะครับให้ระวังเบิ้ลไว้นะนะครับรัฐบาลไทยนี่เบิ้ลมาสองรอบเลยนะมาชิกนะครับอ่าไม่ไว้ใจนะครับสำหรับหาเบิ้ลเนาะก็สามสามกับเจ็ดเจ็ดนะนะครับใครชอบเบิ้ลในมาชิกนะครับในรอบวันเสาร์เนาะ สามกับ เจ็ดเจ็ดนะสำหรับแนวทางเบิ้ลนะนะครับรัฐบาลไทยมาสองรอบแล้วนะเบิ้ลนะครับศูนย์ศูนย์กับอ่าสี่สี่สำหรับในรอบที่ผ่านมาเนาะนะครับ นะครับอ่ะนะครับที่ชอบแค่ไว้จดไว้นะสำหรับแนวทางเบิ้ลถ้าไม่ชอบผ่านได้เลยสำหรับแนวทางเบิ้ลเนาะนะครับอ่าแล้วก็สามตัวเด่นก็มีเก้า สาม ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สองแล้วก็สอง เจ็ด สี่นะครับสำหรับอ่า ในชุดสามตัวเนี่ยมาเช็คนะครับเนาะนะครับ นะนี่เลยนะครับวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นนะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับเอามาดูกำลังวันนะนะครับกำลังวันวันเสาร์นะครับ อ่ะนะครับเด่นกำลังวันวันเสาร์นะนะครับ ยังไม่ลงลงหนึ่งตัวเนี่ยมาเช็คระวังไว้ด้วยเนาะนะครับเด่นวันเสาร์ มีหนึ่งมีห้านะมีแปดนะครับระวังไว้ด้วยนะยังไม่มามาหนึ่งตัวนะสำหรับเด่นกลางวันวันเสาร์นะครับผมนะครับอ่ะนะมาดูสถิติรัฐบาลไทยผมก่อนนะครับก่อนที่จะประชุมในตัวนี้นะสำหรับรัฐบาลไทยนะครับนะครับอันนี้คือสถิติรัฐบาลไทยผมนะนะครับ ประจำปีหกเจ็ดในมาชิกนะครับเนาะประจำปีหกเจ็ดนะให้ดูเนี่ยเป็นแนวเป็นไกด์เป็นแนวทางว่าจะตามหรือไม่ตามนะสำหรับรัฐบาลไทยเพราะพี่มาชิกบางคนก็อ่านะครับชมบางทีเนี่ยอาจจะนอกใจผมอ่ะนะครับตั้งแต่ปีหกเจ็ดมาเนี่ยนะครับเนาะนะครับอันนี้ปีหกเจ็ดนะ นะขออภัยด้วยอาจจะไม่สะดวกเนาะอาจจะไม่เคลียร์อะไรเรียบเรียงไม่สวยนะครับเนี่ยนะครับ อ่าที่ไม่มาเนี่ยคือกากบาทนะหนึ่งสองสาม สี่ห้ารวมกับรอบที่ผ่านมาคือห้างวดเนาะสำหรับปีหกเจ็ดเนี่ยนะครับหกเจ็ดนะ ปีหกเจ็ดเนี่ยรวมกับรอบที่ผ่านมารอบที่ผ่านมาไม่ลงนะนะครับวันที่สิบเอ็ดเดือนวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดนี่คือไม่ลงนะครับศูนย์ สี่ สี่ สาม สองนะครับอันนี้คือไม่ลงผมไม่หกกับแปดแต่ละวันที่สิบหกเนี่ย นะครับวันที่สิบหกเดือนสิบนะนะครับเก้า หก สอง ศูนย์ ศูนย์นะครับแต่ผมเข้ามาหกสองนะนะครับหกสองตรงนะครับสลับรอบที่ผ่านมานะนะครับเออนะครับ อ่าผมให้สามกับหกนะเข้าหกสองนะครับสำหรับรอบรอบรอบวันที่อ่าสิบหกเดือนสิบนะครับแต่วันที่สิบอ่าหนึ่งเดือนสิบเอ็ดเนี่ยไม่ลงนะครับเนาะอันนี้คือในชุดเจาะเนาะนะครับเออก็จะสลับกันมาแต่ว่าในตัวเด่นเนี่ย นะครับปีหกเจ็ดเนี่ยนะครับ รวมกับรอบที่ผ่านมาคือห้างวดไม่ลงนะนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับเออห้างวดไม่ลงนะครับ สำหรับใครที่จะตามหรือไม่ตามสลับรอบนี้เนาะถามว่ามั่นใจกับในทางตัวเองเหมือนเดิมไหมมั่นใจนะครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับในทางสถิติผมไอ้สถิติรัฐบาลไทยผมนะสำหรับสูตรของนี้อ่ะมาครับมาดูตัวเน้นนะผมให้สามกับเจ็ด เจ็ดกับสามนะนะครับสาม เจ็ด เจ็ด สามเนี่ยนะครับอ่ะมาดูตัวเน้นผมเลยนะครับ นะผมฟาดที่อ่าพี่มาชีบางคนอาจจะเดาละว่าจะเน้นตัวไหนฟาดตัวไหนนะนะครับ อ่ะผมฟาดที่สามนะนะครับสำหรับรัฐบาลไทยวันนี้ผมฟาดที่สามนะพี่มาชิก อ่ะเด่นสามรองเจ็ดนะสำหรับรัฐบาลไทยประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกเจ็ดนะนะครับเด่นสามก็จะมีสามแปด สามเก้า สามศูนย์นะครับเออนะครับสามชุดสามเก้าระวังหกกับเก้าด้วยได้มาเช็คนะเผื่อตีลังกาเนาะแล้วก็เด่นเจ็ดก็จะมีเจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ นะครับอ่ะนะครับขอโชคดีกันสำหรับในชุด นะครับ จะคู่เด่นสองตัวนะนะครับสามตัวก็มี เก้า สาม ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง แล้วก็สอง เจ็ด สี่นะครับกำลังวันมีหนึ่งมีห้ามีแปดนะผมให้ระวังเบิ้ลไว้อีกนะนะครับดูดิว่าเบิ้ลจะลงอีกไหมรอบที่สามหรือเปล่านะครับอันนี้ให้เฝ้าระวังไว้ถ้าไม่ชอบผ่านได้เลยสำหรับนะครับเบิ้ลสามเจ็ดเจ็ดสามนี่จะพูดได้เลยนะนะครับในตัวเด่นบางครั้งเข้ามาเป็นคู่นะครับก็จะประมาณนี้สำหรับในทางผมรัฐบาลไทยงวดนี้หวังว่ารอบนี้คงจะมาสองตัวสามตัวเด้อสำหรับรอบนี้จะได้ปุ๊บปุ๊บปังๆกันนะครับนะครับยังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับพี่มาชีทุกคนด้วยสำหรับรัฐบาลไทยประจำวันที่สิบหกนะครับซึ่งประกาศผลตรงกับวันเสาร์นะหนึ่งห้าแปดกำลังวันดูดิว่าจะลงไหมนะครับผมสำหรับเม็ดเดียววันที่สิบห้าตอนเช้าผมจะส่งเม็ดเดียวเข้าไปในห้องเรียนถ้าใครชื่นชอบก็เวลาผมไลฟ์สายด่วนนะนะครับพี่สมาชิกก็สามารถที่เข้าไปในห้องเรียนไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับไปชมในทางในห้องเรียนได้เลยนะครับสำหรับเม็ดเดียวรัฐบาลไทยจะหนักจะเต็มแน่นอนห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับผมอ่ะนะครับขอโชคดีการสำหรับในทางรัฐบาลไทยในมาชิกนะครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์ขอบคุณทุกๆการติดตามจากที่มาชิกนั้นนะครับเต็มที่คือเราสำหรับในทางผมทุกๆแนวทางนะนะครับเดี๋ยวมาลุ้นปังกันนะครับผมไว้เจอกับผมคลิปต่อไปนะครับช่วงนี้กลับไปแปลงบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยสวัสดีนะครับ